ครับผมมีสองประเด็นสั้นๆนะครับแล้วก็หลังจากผมก็จะเป็น ท่านโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์จะได้มาแถลงต่อจากผมเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ผมขออนุญาต เริ่มต้นนะครับในประเด็น การเมืองนะครับในนามของคณะกรรมการยุทธศาสตร์สื่อสารการเมือง พรรคเพื่อไทยครับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทย วันนี้มีประเด็นมาสนทนากับพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมมีสองประเด็นสั้นๆนะครับเริ่มต้นประเด็นแรก กับกรณีคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับในเรื่องของการ ให้ความเห็นว่า กำหนดวันเลือกตั้งนั้นสามารถกำหนดใหม่ได้ โดยให้กกต.และก็นายกรัฐมนตรีนั้นไปปรึกษาหารือร่วมกัน สิ่งแรกเลยที่ผมเข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์กปปส.และเครือข่ายม็อบรอฟังอยู่ก็คือว่า พรรคเพื่อไทยจะมีท่าทีต่อคำวินิจฉัยนี้อย่างไร ขอเรียนให้เห็นภาพโดยสรุปนะครับก็คือว่าพรรคเพื่อไทย เคารพ คำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อันนั้นเป็นความเข้าใจข้อที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยเคารพคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่ ทำตามไม่ถูกนะครับ ว่าความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ให้เราปฏิบัติเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไร และตลอดระยะเวลาตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากมีคำวินิจฉัยออกมานั้น ก็มีข้อเห็นต่างมีข้อย้อนแย้งจากนักวิชาการในหลายกลุ่มออกมาด้วยกันถึงเรื่องของความไม่ชัดเจนคำวินิจฉัยที่ขาดความชัดเจนแล้วขาดขาดหลักในการนำไปปฏิบัติแล้วไม่เกิดปัญหาหลายเรื่องนะครับ เป็นต้นว่า เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยใช้กฎหมายมาตราใดมาเลื่อน หรือการที่ท่านยกเหตุการณ์การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะในปี สี่เก้า มาเทียบเคียงกับครั้งนี้ซึ่งไม่น่าจะเทียบเคียงกันได้นะครับปี สี่เก้า เนี่ย ท่านวินิจฉัยว่ามันเป็นโมฆะไปแล้วแต่การเลือกตั้งสองกุมภาเนี่ยท่านไม่ได้วินิจฉัยนะครับว่าเป็นโมฆะไปแล้วหรือยัง รวมความถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คงจะต้องเดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามครับ การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สามารถเลื่อนวันเลือกตั้ง หรือการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นมาใหม่นั้น ก็เห็นว่าน่าจะเป็นประเด็นปัญหาครับ การเลื่อนออกไปหรือการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาและเลือกตั้งใหม่นั้นท่านไม่ได้วินิจฉัยครับว่าแล้วพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง ในวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีสถานะอย่างไร แล้วถ้ากำหนดใหม่เนี่ยจะขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดหรือไม่ รวมความถึงอาจจะเป็นการขุดบ่อล่อปลา เพื่อให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นตกหลุมพรางในการกลายเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสียเอง อย่างไรก็ตามครับขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นน่าจะเป็นเพียงความเห็น ซึ่งไม่มีหลักปฏิบัติมารองรับขาดซึ่งข้อกฎหมายมาสนับสนุนในการปฏิบัติตาม พรรคเพื่อไทยจึงขอสรุปนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเคารพคำวินิจฉัยแต่ ทำตามไม่ถูกครับ ฉะนั้นเมื่อทำตามไม่ถูกเนี่ยเราก็คงจะต้องเดินหน้า ตามสิ่งที่มีข้อกฎหมายรองรับอยู่เดิมก็คือหนึ่ง วันเลือกตั้งล่วงหน้าวันพรุ่งนี้ สมาชิก พรรคเพื่อไทยทุกคนที่สมัคร ลงรับเลือกตั้งก็คงจะต้องรณรงค์เพื่อรับสมัครเลือกตั้งต่อไป พี่น้องประชาชนที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้วันพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปใช้สิทธิ์ของตนเอง เพราะนี่เป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมาเราไม่สามารถใช้ความเห็นของคณะบุคคลที่เรียกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ไม่มีข้อกฎหมายรองรับมาเป็นหลักในการปฏิบัติได้ อย่างไรก็ตามครับ ผมเข้าใจว่าประเด็นที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำวินิจฉัยซึ่งเป็นคำร้องจากกกตนั้นก็เพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเลือกตั้ง ผมจึงมีห้าคำถามครับที่จะถามกปปส รวมถึงถามพรรคประชาธิปัตย์ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปนะครับห้าข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งถามว่า ถ้ามีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปมีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาจริง พรรคประชาธิปัตย์ จะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ ข้อที่สองกปปส จะยุติการชุมนุม จะคืนความสุขให้คนไทยทั้งประเทศได้หรือไม่หลังจากที่มีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ สาม พรรคประชาธิปัตย์และม็อบกปปส จะยอมรับผลการเลือกตั้งครั้งใหม่ ที่จะออกมาได้หรือไม่ สี่ พรรคประชาธิปัตย์และม็อบกปปส จะออกมาจัดม็อบในการขับไล่รัฐบาลอีกหรือไม่ ห้า ทุกพรรคควรจะต้องมีการลงสัตยาบันร่วมกันที่จะเคารพผลการเลือกตั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกพรรคนั้น ก็พร้อมที่จะลงสัตยาบันหรือบันทึกบันทึกความเข้าใจร่วมกันข้อตกลงร่วมกันแต่ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์และกปปส ยินดีที่จะลงสัตยาบันร่วมกับพรรคการเมืองอื่นๆที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งหรือไม่ นี่ก็เป็น ห้า ข้อจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ถามกปปส แล้วก็ถามพรรคประชาธิปัตย์